ดังนั้นเราเสวยกรรมใดเนี่ยกรรมนั้นจะส่งผลต่อเรา นะ และกรรมนั้นก็คือตัวอารมณ์ที่เราคิดนั่นเอง นะ ขณะที่เรากำลังคิดนึกเรื่องใดก็ตามคนอื่นก็มาดึงความคิดนึกเราออกไปไม่ได้ใช่ไหม และคนอื่นกำลังนึกคิดเราก็ไปดึงความคิดเขาออกไม่ได้ คนอื่นกำลังนึกคิดคือคนนั้นกำลังสร้างกรรมใช่ไหม แล้วใครในโลกนี้จะดึงกรรมของเขาออกได้ไหม ไม่ได้นี่คือการที่ใครก็ตามในโลกแก้กรรมให้ใครไม่ได้ เข้าใจคำว่ากรรมให้ถูกต้องแล้วโยมจะเข้าใจเลยจะไม่วิ่งไปหาวิธีแก้กรรมอย่างอื่นนอกจากอริยมรรคมีองค์แปด เพราะเราต้องแก้ด้วยตัวเราเอง นะ แล้วกรรมจึงไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล นะ เพราะว่าใครจะมาคิดแทนเราเราคิดเองทั้งนั้นนะใช่ไหม อ่ากุศลวิตกอกุศลวิตกเราคิดเองหมดอย่างนี้ แล้วก็จะเห็นว่าทำไมพระสูตรที่เรามองทีแรกโอ้โหเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไงหรือทำไมมันจะต้องทำเช่นนั้นเนี่ยเขาเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเธอออกเป็นสองท่อน อย่ามีจิตคิดประทุษร้ายอย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบให้มีจิตเมตตามีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์โอ้โหมันได้ยังไงเนี่ยนะอ่าแต่เพราะอะไรพอมองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหผู้เจ้าเมตตาเรามากเลย เพราะถ้าเราคิดประทุษร้ายพัวเนี่ยเรากำลังคิดอกุศลใช่ไหม นั่นคือเรากำลังได้ภพอันเป็นอบาย เจ็บตรงนี้ไม่พอไปเกิดอบายต่อเจ็บซ้ำรอบสอง แบบโง่สนิทเลย ใช่ไหมทั้งภพนี้และภพหน้าเลยโง่สนิทเนี่ย เนี่ยถึงต้องบอกอย่างนี้เลยอ่ะใช่ไหม ถ้ากับผู้เจ้าเมตตามาก เมตตาเพื่อให้เราโง่ชาติเดียวไง เออเจ็บชาตินี้ชาติเดียวแล้วชาติหน้าเราไม่โง่ละ ใช่ไหมเราได้สุคติละอย่างเงี้ยอืม และถ้าโยมเนี่ย มีเจริญเมตตาได้ในขณะนั้นมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ โยมพรหมกายิกานะ ใช่ไหมอ่าไม่ธรรมดา โยมขึ้นเทวดารูปภพ ชั้นที่หนึ่งอ่ะอายุไขหนึ่งกับ อืม